อันนี้คือตัดรองทรงสูง โดยใช้เบอร์1ครับ ดูนะครับวิธีตัดใช้เบอร์1กะตามที่ผมบอก นี่คือการตัดรองทรงสูงคนที่มาตัดนั้นมาจาก บ้านอีสานงามครับบ้านอีสานงามผมไม่รู้แปลเป็นไทยว่าข่อยงามข่อยงามแปลว่าอีสานงามครับอันเดียวกันครับ นี่แหละครับคือวิธีตัดรองทรง ของช่างอ้อนด้านบนนี่เขาพอดีเพราะเด็กเขาปิดเทอม เขาจะเอาไว้ยาวเขาเลี้ยงไว้ยาว รองทรงกลางๆนะครับไม่ใช่รองทรงต่ำ โดยใช้เบอร์1นี่แหละจิกจิกจิกอย่างนี้ มือกดหูไว้นิดนึง ดูด้านหลังครับ ก้มนิดนึงครับ ด้านหลังเนี่ยเอาขนาดที่เรากะความเหมาะสมของหน้างาน หน้างานของเราว่าเหมาะสมขนาดไหนเราก็ ทำว่าขนาด เทคนิคคือขยัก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 ถ้าเราไถไปเฉยๆมันจะแหว่ง ต้องขยักขยักขยัก เลื่อนหาส่วนที่ถูกต้องของเด็กปิดเทอม ต้องการไว้ผมรองทรงเลี้ยงผมยาว อยากเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต อายุขนาดนี้ก็ประมาณ 12-13 ปี เรากะได้แต่จะเป็นจริงเท็จแค่ไหนกันแล้วแต่เรากะเอา ครับนี่ดูด้านหลัง ครับ ใช้เบอร์1ไงครับเป็นตัวตัด แล้วก็หลังจากนี้ไปก็เบอร์1ถอดออกแล้วก็เอาเบอร์ 0.5 มาเก็บด้านหลังนะครับผมจะทำให้ดู 0.5 คือตัวนี้ ตัวนี้ครับปรับต่ำสุด ครับ เราก็มองดูว่าขาวนวลดำกลมกลืนในส่วนของวงกลมที่เราต้องการคือเรากะให้ได้ตามศิลปะ นอกเหนือจากนั้นเราก็เอา ตัวนี้ตัวกึบเนี่ยมาแต่งเส้นมันให้เป็นตัวยูหรือเงี้ยครับแต่งเอาขอบเขตมันก่อน คือทุกท่านทุกคนก็ต้องมีขอบมีเขตมีกรอบมีแบบ ถ้าใครทำไม่มีกรอบไม่มีแบบไม่มี guideline มันก็ไปไม่ถูกหรอกครับไปหลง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 ลืมลืมทำไม่ได้บ้างแล้วไม่สวยบ้างหน้างานไม่ออกมา ดูด้านข้างหลังข้างๆก็เช่นเดียวกัน ดู guideline ครับขอบคุณครับดูแล้วแค่นี้นะครับตัด ท่านมาจากบ้านอะไรครับ บ้านอีสานงามใช่ไหมครับ
ครับ
บ้านอีสานงามชื่ออะไรเอ่ย
โฟร์ครับ
นี่ดูผมตัดเสร็จนะครับนี่ ทรงรองทรงที่ตัดเมื่อกี้นี้ ดูนะครับนี่สวยมากเลยเขาเรียกว่าเอาไว้เป็นรองทรงของเด็กเด็กขนาดเด็กเขาเรียกว่า ปิดเทอมอะรองทรงกันเล็มรองทรงกลางๆต่ำๆเนี่ยครับ ครับ หน้าตาก็โอ้โหไม่ธรรมดานะเด็กคนนี้อนาคตอยากเป็นอะไรครับ อนาคตอยากเป็นนายกไหม ไม่อยากเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถูกไหม ยกสามนิ้วหน่อยครับ สวัสดีครับน่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้ขอบคุณมากครับ